สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำวิเศษณ์นะคะคำวิเศษณ์ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา มักปรากฏหลังคำกริยานั่นเองนะคะคำกริยาเป็นกริยาสกรรมคำวิเศษณ์ก็มักจะปรากฏนะคะอยู่หลังคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของคำกริยานั้นนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น น้องฉันวาดรูปเก่ง คำว่าเก่งนะคะ ขยายกริยาสกรรมคำว่าวาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอกันนะคะ เมื่อนักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอจบลงแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนของเราในหนังสือภาษาพาทีด้วยนะคะ และเมื่อนักเรียนทำความเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกทักษะของเราด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
คำวิเศษ สวัสดีครับน้องๆ รู้เรื่องคำกริยากันไปแล้ว เพื่อความต่อเนื่องเรามารู้จักกับคำวิเศษกันต่อเลยนะครับ ครูครับ นอกจากคำกริยาแล้วยังมีคำอื่นอีกไหมครับ
มีสิคะ ซึ่งในวันนี้เรามารู้จักกับคำวิเศษกันบ้าง
แล้วคำวิเศษคืออะไรครับ
คำวิเศษ คือคำที่มีหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันค่ะ และเพื่อให้เนื้อความชัดเจนยิ่งขึ้น คำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำนามกันก่อนดีกว่า เช่น พราหมณ์เฒ่าเป็นคนเจ้าปัญญา ในประโยคนี้มีคำว่าเฒ่ากับคำว่าเจ้าปัญญาเป็นคำวิเศษ คำว่าเฒ่าจะขยายคำว่าพราหมณ์ซึ่งเป็นคำนาม ส่วนคำว่าเจ้าปัญญาจะขยายคำว่าคนซึ่งเป็นคำนามเหมือนกันค่ะ ประโยคต่อมาคือนักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ มีใครอธิบายให้ครูฟังได้บ้างคะ ว่าคำไหนคือคำวิเศษและขยายคำนามคำไหน ปุ๊กค่ะ ว่าอย่างไรคะ ในประโยคนี้มีคำว่าเครื่องใหม่เป็นคำวิเศษ คำว่าเครื่องใหม่จะขยายคำว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นคำนามค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาก็คือคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น ฉันเองเป็นคนทำ ในประโยคนี้มีคำว่าเองจะขยายคำว่าฉันซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ ตัวอย่างต่อมา คือเราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว ในประโยคนี้มีคำว่าคนนั้น ขยายคำว่าใคร ซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ
พักทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่าครับ กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เรามาดูคำวิเศษกันต่อเลยนะครับ
เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำกริยากันบ้างนะคะ ดังตัวอย่างเช่น เด็กๆพูดจาไพเราะ ในประโยคนี้มีคำว่าไพเราะ ขยายคำว่าพูดจา ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ
ประโยคต่อมา คือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมาย ในประโยคนี้มีคำว่า มากมาย ขยายคำว่ามี ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ
และสุดท้าย คำวิเศษขยายอะไรคะ
คำวิเศษขยายคำวิเศษครับ
ใช่แล้วค่ะ ตัวอย่างเช่น น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ ในประโยคนี้มีคำว่าจริง ขยายคำว่าน้อย ซึ่งเป็นคำวิเศษค่ะ
ครูครับ ผมขอยกตัวอย่างประโยคได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ จะยกตัวอย่างว่าอะไรล่ะ
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล ในประโยคนี้มีคำว่ามหาศาลขยายคำว่ามากมาย ซึ่งเป็นคำวิเศษครับ
เก่งมากค่ะวิน เอาละค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้คราวหน้า เราค่อยมาเรียนเรื่องคำบุพบทกันต่อนะคะ
รู้จักกับคำวิเศษกันไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันไปแล้ว เรามาแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จากประโยคต่อไปนี้คำใดเป็นคำวิเศษ น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล เด็กๆพูดจาไพเราะ เราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว นักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ตัวอย่างคำตอบก็คือ น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ คำว่าน้อยจริงๆ คือคำวิเศษ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล คำว่ามากมายมหาศาลคือคำวิเศษ เด็กๆพูดจาไพเราะ คำว่าไพเราะคือคำวิเศษ เราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว คำว่าคนนั้นอีกแล้วคือคำวิเศษ นักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ คำว่าเครื่องใหม่คือคำวิเศษ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ ถูกกันบ้างไหมครับน้องๆ ในคาบหน้านั้นเรามารู้จักกับคำบุพบทกันบ้างนะครับ ในวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ